โยมทั้งหลายเอ๋ย ชาวโลกของเมืองไทยไปไหนรับศีลกันทั้งนั้น แต่ไม่ได้ปฏิบัติที่องค์ศีล รับแล้วยังไปฆ่าสัตว์รับแล้วยังไปเบียดเบียนทรัพย์เขารับแล้วก็ยังไปแย่งสมบัติกันแถมล่วงประเวณีผิดศีลผิดธรรมในสังคมอีกนี่หรือศีลอย่างไร แล้วก็ยังไปโกหกมดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อนินทากันกาเลมันเทน้ำไม่ชอกช้ำเหมือนเอามีดมากรีดหิน เทน้ำเข้าไปมันก็แทรกแผ่นดินหนีไปอะไรอย่าเป็นหลักฐาน อะไรแล้วเป็นบทความ ท่านจะไม่เข้าใจเลยนะ ขอฝากไว้มีแต่นินทากับสรรเสริญสองอย่าง โลกธรรมก็ยังหวั่นไหวแล้วท่านจะมีธรรมะประการใด ใครดีก็สรรเสริญใครไม่ดีก็นินทาพระพุทธเจ้าไม่ได้สนใจเรื่องนี้เลยนะ ท่านทั้งหลายอย่าไปตีความผิด เอาชีวิตเลยลงล่องลมไปตามสาชน แล้วก็เอารัดเอาเปรียบกันเห็นตัวดีมีปัญญาเอารัดเอาเปรียบตลอดกาลพี่เอารัดเอาเปรียบน้อง น้องก็เอารัดเอาเปรียบพี่ มีมากมาย ในสมัยนี้ นี่หรือท่านเป็นนักธรรมะ นี่หรือเป็นชาวพุทธ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาเป็นชาวพุทธ มานั่งเรียบร้อยมานมมือกันแต้เลย แล้วมายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายะเรียบร้อย จะรู้ไหมว่าคนนี้เป็นชาวพุทธตอบทันที ต้องดูเขาว่าปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้าหรือเปล่า ปฏิบัติตามคำสั่งสอนไหมเปล่าเลยถือว่าคนนั้นชาวพุทธแบบฟอร์ม เป็นชาวพุทธจอมปลอมไม่ใช่ชาวพุทธแท้ เป็นชาวพุทธที่เก๊ เล่ออกมาดูตรงนี้ใช่ถึงจะถูกต้อง ไม่ใช่ไปดูคนนั่งพระเพียบเรียบร้อยไหว้พระสวดมนต์ ไหว้สวดมนต์ แล้วก็นั่งเฉย นั่งพึงผาย เอาผายไหลพึงหน้าตึงตาโตคิดว่าพระองค์นี้ดี คิดว่าโยมคนนี้เป็นนักธรรมะเปล่าเลยไม่เคยตามปฏิบัติธรรมเลย ไม่ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแม้แต่ข้อเดียว ไหนเลยแล้วจะเป็นชาวพุทธล่ะ
หลังจากฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับ FC ญาติธรรมทุกท่าน หวังว่าคงจะได้ประโยชน์จากการฟังพระธรรมเทศนา ของหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโมในครั้งนี้ ไม่มากก็น้อย ผมในนามสามารถข้อคิดธรรมะ ขอขอบพระคุณมากครับที่รับฟังรับชมสวัสดีครับ